เจอประท้วงไปหนักค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ตอนนี้จึงต้องแก้เกมค่ะ พยายามที่จะเรียกคะแนนนิยมให้กลับมานะคะ รวมไปถึงการเรียกความเชื่อมั่น และการกอบกู้เศรษฐกิจด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางการจึงงัดไม้เด็ดเลยนะคะ เตรียมที่จะแจกข้าวสารให้กับคนยากคนจนค่ะ รวมถึงทำโครงการกระตุ้นครั้งใหญ่นะคะ เทงบประมาณกว่า สิบหก ล้านล้านรูเปีย หรือว่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ ใหญ่แค่ไหนก็ต้องโดนเขย่าค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับที่หนึ่งของอาเซียน และมีประชากรมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านคนค่ะ มากที่สุดในอาเซียน และเป็นอันดับที่สี่ของโลก แต่วันนี้อินโดเจอกับวิกฤตในประเทศนะคะ หลังจากที่มีเหตุการณ์ประท้วงครั้งใหญ่เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แม้ว่าต้นตอของเรื่องนี้จะมาจากความเหลื่อมล้ำในสังคมแต่ก็กลายเป็นปัจจัยลบนะคะ ที่มาซ้ำเติมเศรษฐกิจของประเทศ และนอกจากนี้นะคะ อินโดนีเซียนั้นก็เหมือนกับไทย และอีกหลายชาติของอาเซียนค่ะ ที่เจอกับกำแพงภาษีนำเข้าของทางสหรัฐอเมริกา มากระทบนะคะ ท่ามกลางความอ่อนแอของเศรษฐกิจโลก และกำลังซื้อในประเทศที่เปราะบางในยุคหลังโควิด สิบเก้า ค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐบาลอินโดนีเซีย โดยนายแอร์ลังกาฮาตาโต รัฐมนตรีกระทรวงประสานงานเศรษฐกิจอินโดนีเซียค่ะ แถลงข่าวณกรุงจาการ์ตานะคะ ระบุว่าอินโดนีเซียนั้นเตรียมทุ่มเม็ดเงิน สิบหก ล้านล้านรูเปีย หรือว่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เอามากระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในปีนี้ โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ รัฐบาลนะคะจะจัดสรรงบประมาณให้กับ แปด โครงการหลักค่ะ เช่น โครงการแจกข้าวสารให้แก่ผู้ยากไร้ และโครงการลดหย่อนภาษีสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก และนอกจากนี้ทางการยังตั้งเป้าแก้ปัญหาความไม่พอใจของกลุ่มผู้ประท้วงที่เจอกับปัญหาปากท้องและความเหลื่อมล้ำ โดยการออกแผนงานด้านการจ้างงานและสวัสดิการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีฮาตาโต้นะคะจะเป็นผู้นำคณะทำงานชุดใหม่เพื่อเร่งรัดโครงการสำคัญ ประกอบไปด้วยการพัฒนาสหกรณ์ในหมู่บ้านและการก่อสร้างที่อยู่อาศัยสาธารณะค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะ นายฮาตาโต้คาดการเอาไว้นะคะว่าอินโดนั้นยังสามารถต้านแรงกระแทกจากผลกระทบของการประท้วงครั้งใหญ่เอาไว้ได้ค่ะ ทางการเชื่อมั่นนะคะว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นมีรากฐานที่แข็งแกร่งและพยายามยืนหยัดด้วยการรักษานโยบายหนุนกำลังซื้อและแรงงานเอาไว้ พร้อมกับการกระตุ้นทางการคลังอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการประท้วงครั้งนี้เรียกว่าเลวร้ายที่สุดในรอบหลายปีและกลายเป็นข่าวดังระดับโลกค่ะ ปรากฏภาพที่น่าตกใจและมีผลต่อความเชื่อมั่นนะคะ อย่างเช่นการเผาเมือง การก่อจราจรบุกปล้น และทำลายข้าวของในบ้านของนักการเมือง ขณะที่หุ้นของอินโดเองก็ร่วงลงไปนะคะ มากที่สุดในรอบเกือบ ห้า เดือน หลังจากเกิดเหตุประท้วงรุนแรงขึ้น ส่วนธนาคารกลางอินโดนีเซียค่ะ ก็ประกาศเข้าแทรกแซงตลาดปริวรรตเงินตราต่างประเทศ และตลาดพันธบัตรเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงิน ซึ่งก็มีรายงานนะคะบอกว่าเงินรูเปียของอินโดนั้นแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากที่ดิ่งไปอย่างหนักก่อนหน้านี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมืองค่ะ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีปราโบโว ซูเบียนโตของอินโดนีเซีย โดยช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดเหตุจลาจลรุนแรง มีชนวนเหตุมาจากปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น และความเหลื่อมล้ำค่ะ กลุ่มของผู้ประท้วงนะคะ พุ่งเป้าไปที่บ้านพักของรัฐมนตรี และสมาชิกรัฐสภาหลายคนค่ะ เพราะว่าไม่พอใจเกี่ยวกับค่าเบี้ยเลี้ยงบ้านพักของบรรดาสส ซึ่งสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนในกรุงจาการ์ตาเกือบ สิบ เท่า และความไม่พอใจเองก็ลุกลามบานปลายนะคะ ทั้งเรื่องการขึ้นภาษี การเลิกจ้าง และอัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะ ที่มีผลกระทบต่อคนที่มีรายได้น้อยในประเทศค่ะ การประท้วงนะคะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของรัฐบาลอินโดนีเซียค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกอบกู้วิกฤตนะคะ ที่ต้องทุ่มงบใช้เงินมหาศาล แล้วก็ส่งผลให้รัฐมนตรีคลังนะคะ โดนปลดแบบฟ้าผ่าเลยค่ะ ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียค่ะ ได้มีคำสั่งปลดรัฐมนตรีคลังออกจากตำแหน่งแบบฟ้าผ่า เส้นผิดวิกฤตเศรษฐกิจและปัญหาการประท้วง รัฐมนตรีที่ถูกปลดในครั้งนี้นะคะ ก็คือศรีมุญญานีอินราวาตี ในวัย หกสิบสาม ปี และถูกแทนที่นะคะ ด้วยนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าปูบายายูดิซาเดวาค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานถึงเรื่องนี้นะคะ ระบุว่าเป็นการสะท้อนถึงความตึงเครียดในรัฐบาลของประธานาธิบดีปราโบโวค่ะ เมื่อผู้นำประเทศนะคะ ซึ่งเป็นถึงอดีตนายพล ต้องการใช้งบประมาณก้อนโตเพื่อมากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่ารัฐมนตรีคลังนะคะ เป็นนักเศรษฐศาสตร์เชิงเทคนิค ต้องการให้ยึดมั่นในวินัยการคลังค่ะ ซึ่งตัวของอินราวาตี รัฐมนตรีที่โดนปลดครั้งนี้นะคะ มีความสำคัญและเป็นหน้าเป็นตาให้กับรัฐบาลมาโดยตลอดค่ะ ซึ่งเธอนั้นเคยทำงานกับรัฐบาลมาแล้วถึง สาม ชุด รวมถึงตำแหน่งในกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกหรือว่า World Bank ด้วย ทำให้เธอได้รับการเคารพนะคะ จากนักลงทุนและผู้ถือพันธบัตรทั่วโลก และมาเสริมความน่าเชื่อถือทางการคลังให้กับนโยบายของปราโบโว และทำให้ตลาดนั้นยังคงมั่นใจมาโดยตลอดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะคะว่าอินดราวาตีพยายามลาออกมาแล้ว สอง ครั้ง นับตั้งแต่ช่วงต้นปี แต่ว่าผู้นำของประเทศนั้นยังไม่สามารถหาคนมาแทนที่ได้ แต่พอเกิดเหตุการณ์ประท้วงขึ้นมาค่ะ จึงกระตุ้นให้เกิดการปรับคณะรัฐมนตรี เพื่อแสดงให้เห็นนะคะว่าผู้นำของประเทศนั้นใส่ใจต่อเสียงสะท้อนของสังคมค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะ มุมมองจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะ วิเคราะห์ว่าการแต่งตั้งรัฐมนตรีคลังคนใหม่ของอินโดนีเซียนั้น สะท้อนจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะ จากเดิมคือการยึดหลักรักษาวินัยการคลัง มาสู่การขับเคลื่อนเชิงรุกที่มุ่งอัดฉีดเม็ดเงินมากขึ้น เพื่อมาตอบโจทย์ทางสังคม และฟื้นเศรษฐกิจในประเทศ ซึ่งอาจส่งผลต่อทิศทางเศรษฐกิจดังนี้ค่ะ เรื่องแรกค่ะ นโยบายหลักของรัฐมนตรีคลังคนใหม่ คือการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เป็นวงเงิน สองร้อย ล้านล้านรูเปีย หรือว่ากว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ คิดแล้วเป็นมากถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นการเอาเงินสดนะคะ จากบัญชีรัฐบาลกลาง ซึ่งฝากเอาไว้กับธนาคารกลาง เข้าสู่ระบบการเงินผ่านธนาคารของรัฐ เพื่อมาปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ให้แก่กลุ่มเกษตร สหกรณ์ หมู่บ้าน และคนที่มีรายได้น้อยค่ะ แล้วก็มีการวางข้อจำกัดนะคะ ไม่ให้ธนาคารนั้นนำเงินไปลงทุนในพันธบัตรหรือตราสารการเงินอื่น เพื่อเร่งให้เงินนั้นหมุนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรงค่ะ รวมไปถึงการอัดฉีดเม็ดเงินนะคะ เพื่อมาเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ และคลายแรงกดดันทางสังคมค่ะ เปลี่ยนจากเดิมนะคะที่มีการยึดกรอบขาดดุลไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และการวางรากฐานรายได้ภาษีอย่างรัดกุม เป็นความพยายามที่เรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ มุ่งเป้าไปที่การส่งผ่านเม็ดเงินทุนสินเชื่อให้ปรับดีขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้เติบโตช้าลงต่อเนื่องนะคะ เหลือเพียงแค่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็ต่ำที่สุดในรอบ สาม ปีด้วยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ต้องจับตาไปที่การคลังด้วยนะคะ เพราะมีความเสี่ยงว่าจะต้องขาดดุลเพิ่มขึ้นไปอีก จากปัจจุบันนี้ขาดดุลอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ในไตรมาสที่สองค่ะ แล้วก็ยังไม่มีมาตรการนะคะที่จะเพิ่มรายได้อย่างชัดเจน ขณะที่รายจ่ายภาครัฐยังคงต้องรอการเบิกจ่ายอีกเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ ดังนั้นหากมีการเดินหน้านโยบายประชานิยมนะคะ ที่ขาดความรอบคอบ อาจจะผลักดันหนี้สาธารณะให้สูงขึ้น และเป็นการบั่นทอนความเชื่อมั่นนักลงทุนได้ค่ะ ซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยเองก็มองนะคะว่าการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจและการขับเคลื่อนเชิงรุกเป็นสัญญาณนะคะว่าวันนี้รัฐบาลของอินโดนีเซียนั้นพร้อมตอบโจทย์สังคมและเร่งฟื้นเศรษฐกิจ แต่ว่าโจทย์ใหญ่นะคะยังอยู่ที่การรักษาสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายการเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ กับการรักษาเสถียรภาพการคลังและการเงิน ซึ่งถ้าหากขาดความรัดกุมนะคะ ก็อาจนำไปสู่แรงกดดันค่ะ ต่อค่าเงินรูเปีย ภาระหนี้สาธารณะที่สูงขึ้น และเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะต่อไปได้เลยค่ะ ปัญหาของปากท้องหรือว่าปัญหาเหลื่อมล้ำนะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่อินโดนีเซียค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะเห็นว่ามีการประท้วงนะคะ ลุกลามเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ จึงถือเป็นโจทย์สำคัญสำหรับทุกประเทศทุกรัฐบาลณเวลานี้เลยนะคะว่าจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจดีขึ้น และเรียกความเชื่อมั่น หรือเรียกศรัทธาจากพี่น้องประชาชนของตนเองให้กลับคืนมาได้ค่ะ